สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาก็พามาชม อ่าภาคสองเนาะท่านผู้ชมเนาะของต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงป่าที่โทช่วงนี้ กำลังสิออกดอกเนาะช่วงเดือนอ่าพฤศจิกาธันวานี่หลายคนก็บอกว่าเป็นต้นไม้วันพ่อเออช่วงเดือนธันวานี่สิออกดอก งามจริงๆแล้วเขาคือต้นกวักพุทธเจ้าหลวง กวักนางพญาใหญ่หรือกวักมหาโชคท่านผู้ชมเอ๋ยตระกูลเดียวกันสามต้นนี่นะเป็นพ่อแม่เดียวกันพ่อแม่ลูกว่าง่ายๆไป <laughs> คุณตาวิถีไทย เออ ที่บ้านก็มีอยู่ครับเพิ่นว่าปลูกไว้อยู่เพิ่นว่ากวักพุทธเจ้าหลวงนี่หรือกวักมหาโชค หรือกวักนางพญาใหญ่ผมปลูกไว้อยู่เป็นต้นไม้มงคล อืมที่หลายคนหรือบางคนก็หลอกก็บอกว่านี่คือต้นไม้วันพอเวลาช่วงเดือนธันวานี่สีออกดอกพฤศจิกาธันวาเนาะไปมาณไปปลายเดือนพฤศจิกาอ่า ต้นนี้ต้นกวักนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่ง เป็นต้นไม้มงคลแหละว่าง่ายๆไปอ่าประการแรก เป็นต้นไม้มงคล ประการที่สอง เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม หลายคนบอกว่า เอามาปลูกไว้ดอกเขาเป็นดอกสีขาวคุณตาวิถีไทย นี่นี่นี่ แทงช่อดอกออกมา จนกว่าจะหมด ช่อกีบของเขานี่แหละนี่ตัวแรกคือตัวนี้ที่คุณตาวิถีไทยมารีวิว แล้วก็สองสามสองสามสี่ห้าห้าหกนี่กำลังจะขึ้นหก เบิดระเบาหรือยังนะประมาณหกหกดอกช่อนี้นะหกดอก ก็ถือว่าอยู่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งละว่าง่ายไปตัวนี้ร่วงโรยไป ตัวใหม่ก็จะขึ้นมาอีก อาจสิประมาณสักสองสัปดาห์เนาะท่านผู้ชมเนาะอย่างไรก็แล้วแต่ ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงมหาโชคหรือนางพญาใหญ่นี่ อ่าเป็นต้นไม้ มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงาม ที่บอกว่าเป็นไม้ฟอกอากาศเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกทางใบนะ หลายคนบอกคุณตาวิถีไทย ปลูกต้นไม้อื่นๆก็คลายออกซิเจนไหมคลายเหมือนกันเนาะบอกว่าแต่กวักพุทธเจ้าหลวง ต้นไม้อย่างอื่นก็คลายออกซิเจนด้วยนะ แล้วทีนี้คุณครู บางโรงเรียน เอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ในชั่วโมงศิลปะ หรือในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ เวลาที่นักเรียนลงไปในสวนพฤกษศาสตร์ เอาละนักเรียนเอากระดาษดินสอขึ้นมา วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงว่าคุณครูอ่าอ่าหาต้นมงต้นไม้อะไรมาให้นักเรียน ได้วาดได้เขียนได้ศึกษาหาข้อมูลมาในระดับมหาลัย ก็จะให้นักศึกษาได้ศึกษาสืบค้นหาข้อมูลว่าแท้จริงแล้วนะ ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่มีต้นกำเนิดมาจากต้นอะไรกับต้นอะไรเนาะไปศึกษาหาข้อมูลมาให้นิสิตนักศึกษาสืบค้นนะและก็ทำเป็นวิทยานิพนธ์ทำเป็นรายงานนะรายงานอืมหลังจากที่ทำรายงานเสร็จแล้ว ให้นิสิตนักศึกษาโหลดข้อมูลนี่ลงไปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน Google ใน YouTube ใครอยากได้ข้อมูล หรืออยากซื้ออยากหา ก็ทักแชทเข้ามา พวกเธอก็ขายเลยนะ เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งนะที่หลายคนเอามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายได้ เป็นเงินบางคนทำเป็นอาชีพหลัก บางคนทำเป็นอาชีพเสริมก็มีนะได้ได้ได้หรือจะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก ในโอกาสคล้ายวันเกิด ในโอกาสวัน Happy Birthday วันแต่งงานวันขึ้นบ้านใหม่ ผูกแขนนะอย่างนี้เป็นต้น หลายคนเวลาที่ไปอ่าเซินถึกเซินไปในงานขึ้นบ้านใหม่เนาะโอ้จะสิเอาต้นไม้อย่างเนาะไปมอบให้เพิ่นว่าง่ายๆ ไปเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่อืมถ้าเอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงไปนี่ โอ้มันสิคักนะ <coughs> อืมเป็นมงคลพร้อม เจ้าของบ้านก็จะดีใจโอ้ขอบคุณมากๆ กวักพระพุทธเจ้าหลวงถือว่าเป็นกวักมงคลท่านมาขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมขึ้นบ้านใหม่ เออ มาในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ของเรา ขอบคุณมากและก็มีต้นกวักพุทธเจ้าหลวงมามอบให้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เราชอบมากเพิ่นว่านะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ กวักพระพุทธเจ้าหลวง ครับ ท่านผู้ชม